ซีสต์ที่ดวงตาเกิดขึ้นได้ยังไง ซีสต์เกิดขึ้นบริเวณใดของดวงตาได้บ้าง และซีสต์แบบไหนที่จะบ่งบอกถึงอันตรายต่อดวงตา ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
จริงๆซีสต์เนี่ยก็คือเป็นภาวะที่เป็นถุงน้ำซึ่งอาจจะเกิดได้ทั่วร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณดวงตาเนี่ยก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่มักจะเกิดซีสต์ที่ดวงตาขึ้นได้บ่อยๆนะครับ
อาจารย์อธิบายสาเหตุที่เกิดซีสต์ที่ดวงตา
การที่เราจะเกิดซีสต์ขึ้นมาหรือเป็นถุงน้ำขึ้นมาได้เนี่ยจะต้องเกิดการอุดตันหรือมีความผิดปกติของต่อมใดๆที่จะมีการสร้างน้ำออกมาหรืออาจจะเป็นสร้างไขมันสร้างน้ำสร้างเหงื่อก็ตามถ้าบริเวณปากของต่อมเนี่ยมีการอุดตันก็จะเกิดการสะสมของน้ำเข้าไปอยู่ข้างในก็จะเกิดเป็นถุงน้ำขึ้นมาซึ่งเราก็เรียกกันรู้จักกันดีว่าซีสต์นะครับ
ซีสต์ที่ดวงตาเกิดขึ้นได้สองบริเวณ เริ่มจากบริเวณรอบๆเปลือกตา
ที่เราพบเป็นซีสต์บ่อยๆก็คือตรงบริเวณรอบๆเปลือกตาของเราเนี่ยจะมีต่อมไขมันมีต่อมเหงื่อแล้วก็บางทีข้างในก็จะมีต่อมน้ำตาด้วยถ้ามีการอุดตันของต่อมใดต่อมหนึ่งเนี่ยก็จะเกิดถุงน้ำขึ้นมา
ซึ่งหากเกิดการอักเสบของซีสต์บริเวณนี้ก็จะเป็นภาวะที่เราคุ้นเคยกันดี
วันร้ายคืนร้ายหรือเกิดการติดเชื้อที่บริเวณซีสต์หรือถุงน้ำนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดการอักเสบหรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อที่เรียกว่าเป็นตากุ้งยิงก็คือเป็นการอักเสบของซีสต์หรือถุงน้ำหรือถุงไขมันที่บริเวณรอบๆเปลือกตา
ถัดมาซีสต์ที่เกิดขึ้นบริเวณเยื่อบุตาขาว
อีกตำแหน่งหนึ่งของดวงตาที่เราจะพบถุงน้ำอยู่บ่อยๆก็คือบริเวณเยื่อบุตาขาวคือดวงตาของคนเราเนี่ยนอกจากตรงกลางที่เป็นตาดำหรือกระจกตาแล้วเนี่ยข้างๆเป็นตาขาวจะมีเยื่อบุตาคุมอยู่บริเวณรอบๆตาขาวอีกทีหนึ่งตัวเยื่อบุตานี้เนี่ยจะประกอบด้วยต่อมที่ทำหน้าที่สร้างน้ำตามากมายหากมีต่อมใดต่อมหนึ่งมีการอุดตันก็จะทำให้เกิดซีสต์ที่บริเวณเยื่อบุตาซึ่งทางการแพทย์เราเรียกโรคนี้ว่าภาวะ conjunctival cyst นะครับ
ซีสต์ที่เยื่อบุตาขาว อันตรายและส่งผลต่อการมองเห็นเลยไหมครับ
สำหรับกรณีที่เป็นซีสต์เนี่ยลักษณะสำคัญที่เราจะเห็นเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณเยื่อบุตาเราก็จะเห็นเป็นลักษณะเป็นถุงน้ำใสๆโดยทั่วไปก็จะเรียกว่า conjunctival cyst เป็นลักษณะที่ไม่มีอันตรายนะครับแต่กรณีที่เกิดลักษณะก้อนนั้นหรือถุงน้ำนั้นเนี่ยมีสีหรือลักษณะที่เปลี่ยนไปนะครับเช่นเป็นสีดำนะครับหรือเป็นสีแดงหรือมีการโตขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยหรือมีอาการอื่นร่วมด้วยเช่นไปดึงรั้งเปลือกตาให้มีการม้วนเข้าหรือม้วนออกรวมทั้งกรณีที่เป็นอยู่ตำแหน่งเดิมเป็นเป็นหายหายซ้ำกันหลายๆครั้งเนี่ยอันนี้เป็นอาการเตือนว่าซีสต์นั้นเนี่ยอาจจะเริ่มไม่เป็นปกติและอาจจะเป็นอาการเตือนของเนื้อร้ายบางชนิดที่บริเวณเยื่อบุตาหรือเปลือกตานั้นก็ได้ครับ
อาการเจ็บบริเวณซีสต์ที่ดวงตา บ่งบอกถึงอันตรายไหมครับ
สำหรับซีสต์โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมักจะไม่เจ็บนะครับเพราะว่ามันเป็นการอุดตันของต่อมไขมันต่อมเหงื่อหรือต่อมน้ำตาเท่านั้นเองแต่ในกรณีที่เกิดการอักเสบเอามือไม่สะอาดไปจับบ่อยๆหรือโดนฝุ่นบ่อยๆเนี่ยเกิดการอักเสบติดเชื้อก็อาจจะทำให้เจ็บมากขึ้นนะครับแต่ว่าอาการเจ็บเนี่ยไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าจะเป็นเนื้อร้ายอะไรนะครับเพียงแต่ว่าบอกแต่ว่ามีการอักเสบเกิดขึ้นที่บริเวณซีสต์ก็อาจจะมีอาการเจ็บตามมาได้ครับ
เราจะป้องกันไม่ให้เกิดซีสต์ที่บริเวณดวงตาได้ยังไงบ้างครับ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยบริเวณรอบๆเปลือกตาของคนเราเนี่ยก็จะมีต่อมไขมันต่อมเหงื่อพวกนี้อยู่จำนวนมากการรักษาความสะอาดนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นเยอะๆที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าเอามือของเราเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่สะอาดไปขยี้ตาบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นการช่วยลดปัจจัยเสี่ยงของการที่ทำให้เกิดซีสต์หรือตากุ้งยิงที่บริเวณเปลือกตาได้รวมทั้งบริเวณเยื่อบุตาด้านในที่อาจจะมีซีสต์ของเยื่อบุตาเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าไปขยี้ตาบ่อยๆการขยี้ตาบ่อยๆก็อาจจะทำให้เยื่อบุตาเกิดการอุดตันของบริเวณต่อมน้ำตาบริเวณนั้นก็เกิดซีสต์ที่บริเวณเยื่อบุตาได้เช่นกันครับ
อาจารย์มีคำแนะนำสำหรับคนที่เกิดซีสต์บริเวณดวงตาไว้แบบนี้ครับ
สำหรับคนที่มีปัญหาเป็นซีสต์อยู่ที่ไม่ว่าจะเป็นเปลือกตาหรือในเยื่อบุตาขาวก็ตามนะครับลองสังเกตอาการดูได้ครับถ้าอาการนั้นไม่ได้มีกระทบสร้างปัญหาให้กับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระคายเคืองมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะรอสังเกตอาการดูแต่ถ้าผ่านไปเป็นหลายสัปดาห์แล้วหรือเป็นเดือนแล้วอาการนั้นยังคงอยู่ก็แนะนำว่าไปพบคุณหมอตาสักหน่อยนะครับคุณหมอจะได้ช่วยดูว่าซีสต์นั้นเกิดจากอะไรเป็นชนิดไหนแล้วก็สามารถให้การรักษาให้หายขาดได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ปลอดภัยกับดวงตาของทุกท่านด้วยครับ
บางภาวะของร่างกายอาจเกิดขึ้นได้โดยไม่ก่ออันตราย แต่หากเกิดลักษณะหรืออาการผิดปกติ อย่าปล่อยไว้รีบพบจักษุแพทย์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์